นะครับไม้รอบใหม่เข้ามาแล้วนะครับมีทั้งสีหลากหลายสีนะครับมีทั้งสีต้นสีเดียวก็มีครับมีทั้งแฟนซีไม่มีแฟนซีก็มีนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกนะครับสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับก็มีให้ท่านได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ <laughs> นะฮะก็มีประมาณยี่สิบ ยี่สิบต้นกับอีกสองชุดนะครับสองชุดนะครับชุดละพันสองชุดนะครับพร้อมส่งนะครับนี่ชุดละพันนะครับไม่มีดอกนะครับแต่รับรองสวยแน่นอนนะครับผมชุดละพันพร้อมส่งนะครับเฉพาะค่าส่งนี้ก็น่าจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ มาดูต้นที่หนึ่งครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่ใครที่ใคร ที่เห็นกันนะครับที่บอกว่าไอ้ชมพูทรัพย์เจริญเป็นยังไงเป็นดอกอย่างนี้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับสวยงามนะครับดอกนี้สวยงามนี่บานยังไม่สุดนะครับเมื่อคืนเจอ ฝนถล่มนะครับเมื่อคืนอันนี้บานแล้วนะครับนี่อย่างนี้นะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่เหลือดอกตูมเต็มเลยนะครับเอาไปก็ไปบานที่ท่านด้วยนั่นแหละครับ นะถ้าท่านไม่ตัดรากไม่ตกแต่งเขานะนะครับ นะก็ต้นนี้นะครับขอขายอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับขอค่าส่งอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับขอค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับอ่าต้นนี้ไม่ใช่แฟนซีเด้อนะครับ มาต้นที่สองนะครับต้นที่สองเป็นแฟนซีนะครับต้นที่สองแฟนซีนะครับแฟนซีมีม่วงนะครับม่วงแล้วก็แดงนะครับแล้วก็อ่าอะไรอ่ะ อ่าโอรสนะครับขอบสีชมพูนะครับตัวนี้นะครับดอกสวยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างโอ้ยอยู่อยู่ใส่ปะ พูนอยู่พุ่นนะครับนูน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 เห็นไหม ไกลๆนะครับมันจะเป็นข้างในมันจะเป็นโอรสอ่า นะครับเป็นโอรสแล้วก็ ยังไงอะ เป็นโอรสอ่าแล้วก็ข้างนอกเป็นกลีบสีชมพูออก อมส้มๆอ่ะอ่าสวยนะครับต้นนี้ที่ผมบอกว่าสวยๆนะครับใบอย่างนี้เด้อดูกันให้ดีนะครับ ใบอย่างนี้แหละครับที่ผมบอกว่าสวยนะครับ แล้วก็ม่วงนะครับผมม่วงต้นนี้หกร้อยบาทนะครับเบอร์สองนี่หกร้อยบาทนี่ขวดใหญ่ๆโคนใหญ่ๆเลยเด้อนะครับเบอร์สามนะครับแฟนซีเหมือนกันนะครับมีแดงนะครับแล้วก็มีม่วงนะครับอันนี้แดงเด้อนะครับอันนี้ม่วงนะครับอันนี้ก็แดงนะครับแดงนะครับ แดงอ่า Black Red นะครับ นะฮะอันนี้ก็ Black Red อีกนะครับอันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะครับคนละสีเด้ออันนี้สีชมพูนะครับลายลายนะครับ ตัวนี้สามสีนะครับราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเด้อนะครับ อืม ค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับขวดสวยๆนะครับ ต้นนี้ก็ขวดใหญ่ๆนะครับอืมนะครับ มาต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่ แบบนี้เลยนะครับอืมต้นที่สี่สีเหลืองนะครับเหลืองจันทราเอ้ยไม่ใช่เหลืองจันทราเหลือง อ่าทรัพย์เจริญนะครับนี่นะครับ เหลืองตัวนี้นะครับนี่ นี่เหลืองทรัพย์เจริญนะครับเหลืองตัวใหม่นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีชมพูทรัพย์เจริญนะครับโอ้มีแต่ทรัพย์เจริญเลยแล้วก็มีแดงนะครับ Black Red นะครับ นี่ตัวนี้ Black Red เด้อนะครับ นี่ หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับหกร้อยบาทไม่รวมส่งอ่ะดูโขดนะครับดูโขดนะครับนะฮะ ดูโขดนะครับโขดฝังเนอร์นะครับบางครั้งมุมกล้องนะครับเอาถ่ายใกล้ถ่ายไกลมุมกล้องนี่อันไหนมันขึ้นกล้องกว่ามันก็จะดูใหญ่กว่านะอันไหนฝังอยู่ข้างล่างก็จะดูเหมือนเล็กนะนะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้เล็กนะ เดี๋ยวจะกลัวให้ดูนะครับ นะ โขดมันฝังอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้คือแบบรากเขายังกินอยู่ก็เลยไม่ได้โชว์นะครับอืม นะครับหกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับมาต้นที่ห้านะครับ Black Red นะครับ Black Red Black Red นะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ Black Red ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับนี่ดอกเต็มต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ Black Red นะครับ Black Red เสียบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกิ่งนะครับเสียบเจ็ดกิ่งนะครับ หกร้อยบาทนะครับ Black Red ตัวนี้นะครับมาดูรอบๆเขานะครับนี่นะครับ ดูรอบๆเขาเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ค่าส่งนี่ ได้ไหมค่าส่งนี่น่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะต้นนี้นะนะครับต้นสูงต้นใหญ่นะครับอ่านะครับอ่า ค่าส่งน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอืม Black Red นะครับมันสูงกว่าต้นนี้นะครับแล้วก็ ยาวด้วยนะครับพอรวบเวลาเวลาเวลาแพ็คเนี่ยมันจะรวบไปอย่างนี้นะครับ พอรวบไปเสร็จปั๊บมันจะทำให้ต้นไม้ยาวครับ โอเคนะครับต้นที่หกนี่หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งเด้อนะครับ ต้นที่เจ็ดอยู่ใสต้นที่เจ็ดชมพูทรัพย์เจริญอีกแล้วนะครับชมพูทรัพย์เจริญ ต้นนี้นะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้ราคาเท่าเบอร์หนึ่งครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับ อืมแปดร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับนี่ต้นที่หกนะครับต้นที่หก แปดร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับนี่นี่เห็นไหมนะครับ ชมพูทรัพย์เจริญนะครับเวลาออกดอกออกดอกสวยแล้วก็ดอกดอกดกนะครับ นะดอกดกด้วยนะครับสวยด้วยนะครับอยู่นี่อยู่ในกระถางสิบ สิบหกนิ้วนะนะครับ สิบหกนิ้วแปดร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งมาต้นที่สองนะครับ ไม่ใช่ต้นที่เจ็ดนะครับมาต้นที่เจ็ดชมพูทรัพย์เจริญเหมือนกันนะครับชมพูทรัพย์เจริญมาเยอะแต่นี่ดอกยังไม่บานนะนะครับเป็นพวงเลยนะครับดอกยังไม่บานบางคนก็ถามนะครับใส่ปุ๋ยอะไรให้ดอกให้ออกดอกนะครับ ต้นไม้นะครับท่านดูนะครับ ไอ้ช่วงที่มันยังไม่ออกดอกนะครับมันจะชูก้านมาอย่างเงี้ยนะครับช่วง ช่วงที่เนี้ยนะครับก็บำรุงไปนะครับบำรุงให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับด้วยปุ๋ยสูตรตัวหน้านะครับที่ผมเคยบอกนะครับสามสิบ ยี่สิบ ศูนย์นะครับหรือไม่ถ้าท่านไม่มีก็สิบหก สิบหก สิบหกก็ได้นะครับบำรุงเข้าไปนะครับเสร็จปั๊บพอจังหวะมันจะออกดอกนะครับมันก็สมบูรณ์นะครับดอกมันก็เป็นพวงอย่างนี้นะครับ นะฮะปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยอัดเม็ดนะครับเนี่ยอย่างที่ผมใส่อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม จะซูมให้ดูนะครับ มันก็ต้องใส่ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดมันต้องใส่ด้วยนะครับอ่าอะไรนะปุ๋ยมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์อัดเม็ดนะมีทั้งขี้ไก่ขี้เป็ดขี้หมูขี้วัวขี้ควายอะไรนั่นนะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็บำรุงไปด้วยนะครับในจังหวะที่มันกำลัง แทงช่อใหม่ๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวพอมันสมบูรณ์มันก็เนี่ยดอกมันก็เต็มอย่างนี้นะครับ อันนี้ สีชมพูนะครับสีชมพูอย่างนี้นะครับอย่างนี้สวยๆนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ Black Red นะครับ Black Red นะครับแล้วก็มี Black Red น่าจะมีสองสีนะครับต้นนี้น่าจะมีสองสีนะครับ ต้นนี้นะครับสองสีนะครับรากสวยกิ่งสวยตอสวยนะครับนี่นะครับ รากสวยกิ่งสวยตอสวยนะครับ ดอกก็สวยอีกนะครับนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ ดอกก็สวยอีกนะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งเด้อนะครับเก้าร้อยบาทนะครับดูนะครับ รากก็สวยอีกนะครับเก้าร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ มาต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้า ต้นที่เก้านี่โขดก็สวยนะครับโขดก็สวย โขดก็สวยมีอยู่สามสีนะครับ มีขาวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ นี่ แดงเอ่อน่าจะเป็นลูกไม้นะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรนะครับเห็นไหมขอบก็จะเป็นขอบดำๆนิดๆนะครับแล้วนี่เป็นชั้นกุหลาบไม่เห็นรูไม่เห็นกลวยเลยนะครับ แล้วก็มีเหลืองนะครับ มีเหลืองนะครับ ต้นนี้สามสีนะครับสามสี ถ้าโชคดีก็ได้สี่สีนะครับต้นนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับโขดใหญ่ด้วยนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับผมว่าน่าจะมีถึงสี่สีบ้างนะครับเก้าร้อยบาทนะครับโขดใหญ่ด้วยนะครับ ไม่รวมส่งนะครับมาต้นที่สิบนะครับ ต้นที่สิบนี่โขดเกือบเต็มกระถางเลยนะครับ ต้นที่สิบ สีขาวล้วนนะครับสีขาวล้วนนะครับสีขาวล้วนนะครับดูโขดเขานะครับนะ ห่างจากกระถางแค่นิดเดียวเองนะครับอันนี้ไม่ได้โกยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหม อ่านะครับต้นที่สิบนะครับต้นที่สิบสีขาวล้วนนะครับใครที่อยากได้สีขาวล้วนนะครับ นี่เอานี่ ไม่ใช่หักเลยหักแล้วครับหักแล้ว หักแล้วเมื่อกี้ผมไปงัดมันมานะครับหักเลยนะครับ ไม่เป็นไรดอกตูมนะครับขอให้มีดอกตูมไปนะครับสีขาวล้วนนะครับ สีขาวล้วนนี่หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาท อ่าค่าส่งมันอยู่ที่ร้อยห้าสิบแต่ผมขอร้อยเดียวพอนะครับ ต้นนี้นะครับต้นที่สิบนะนะครับ ต้นที่สิบมาต้นที่สิบเอ็ดนะครับขาวเหมือนกันนะครับ ขาวล้วนเหมือนกันนะครับ นะ น่าจะเป็นขาวล้วนเหมือนกันนะครับต้นนี้กระถางสิบ สิบสองนิ้วนะครับนี่ โขดใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับมาต้นที่สิบสองนะครับต้นที่สิบสองนี่ อืม ต้นที่สิบสองนี่นี่ดอกแบบนี้นะครับ อ่าชื่อว่าดอกอะไรนะ อ่าอาทิตย์ทรงกรด ใช่ไหมใช่อาทิตย์ทรงกรดไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาทิตย์ทรงกรด พรสเมรี เออ เนี่ยผมงงกับไอ้สองดอกนี่แหละ เอออาทิตย์ทรงกรดน่าจะเป็นอาทิตย์ทรงกรดนะครับนะฮะพรสเมรีน่าจะเป็นอ่าออกหวานกว่านี้นิดหน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์ทรงกรดนะครับ นานๆมาทีเด้ออาทิตย์ทรงกรดเด้อ สิบสองนิ้วนะครับ หกร้อยบาทนะครับเป็นไม้ทรงสูงนะครับ นี่นะครับไม้ทรงสูงนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อาทิตย์ทรงกรดนะครับนี่ ดูอย่างนี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับอาทิตย์ทรงกรดนะครับ เบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสามก็มีชมพูตัวนี้นะครับ ชมพูตัวนี้นะ เขาชื่อว่าอะไรนะ ไม่รู้นะครับแล้วก็แดงนะครับแดงตัวนี้นะครับไม่ใช่แบ็คเลสนะนะครับมีสองสีนะครับสองสี อ่าสองสีนะครับโขดบึกเลยนะครับหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับหกร้อยบาทนี่ ดอกเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ดอกเป็นอย่างนี้นะครับดอกเป็นอย่างนี้แล้วก็แดงแดงตัวนี้มันถูกฝนนะครับอันนี้ดอกช้ำแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับไม่ใช่แบ็คเลสนะครับ นะฮะนี่ แล้วแดงก็ จะมี ดอกตูมเยอะอยู่นะครับดอกตูมเยอะอยู่นะครับแล้วตัวนี้ก็สีชมพูนะครับ ตัวนี้นะครับหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสามหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับ อืมนี่นะครับ นี่หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ หกร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับอืม นี่นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ โอเคนะครับผม มาต้นที่สิบสี่นะครับต้นสิบสี่แดงเหมือนกันนะครับแดงแล้วก็มาบัวสวรรค์นะครับ อ่าบัวสวรรค์ตัวนี้นะครับ นี่ที่ต้นนั้นที่มีคนถามเยอะๆนะครับ ที่มันบานแล้วมัน มีคนถามเยอะๆนะครับตัวนี้นะครับบัวสวรรค์นะครับผมนี่บานยังไม่สุดเด้อนะครับ แล้วก็ ก็มีแดงนะครับแดงกับบัวสวรรค์สองสีนะครับเบอร์สิบสี่นะครับ นี่นะครับก็ราคาหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับ หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม มาต้นที่สิบห้านะครับแบ็คเลสนะ ต้นที่สิบห้าแดงนะครับ แดงอันนี้จะไม่ใช่แบ็คเลสแล้วนะครับ หรือจะใช่หรือบานนานแล้วนะครับน่าจะบานนานแล้วเนาะ นะครับแดงแล้วก็ม่วงอ่ะเป็นเป็นว่าแดงแล้วผมก็บอกว่าม่วงเลยนะครับม่วงดีกว่าเนาะ นะครับแดงกับม่วงนะครับผมก็เบอร์สิบห้านี่ก็ หกร้อยบาทเหมือนกันนะครับไอ้รากยุ่งเหยิงเนี่ยที่ผมยังไม่ตัดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับไม้มันเพิ่งยกนะครับ ไม้เพิ่งยกขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอให้ รดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับท่านเอาไปปลูกท่านก็กบ ดินเท่าเท่าอันเดิมนะครับอย่าไปกบสูงอย่างนี้นะครับตายนะครับ เน่านะครับนะฮะแล้วให้น้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆเนี่ยก็อย่าไปให้นะครับ <laughs> นะครับเอ่อถ้าฝนไม่ตกเลยนะครับระยะห่างหนึ่งอาทิตย์เนี่ยท่านก็ต้องให้นะครับเช้า วันละครั้งก็ยังดีนะครับนะฮะแต่ถ้ามันอยู่ไม่ถูกแดดมากไม่อะไรมากนะครับ ก็ อาจจะสองวันครั้งนะครับก็ยังดีนะครับบางคนก็อยู่ในร่มลำไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม้จะไม่ค่อยออกดอกนะถ้าอยู่ในร่มลำไรนะครับ อ่ะเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกมีขาวกับแดงนะครับขาวกับแดงนะครับ โขดใหญ่ไหมเอามาดูนะครับ ขาวกับแดงนะครับโขดเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะ นี่อันนี้มันหายแล้วนะครับนะ นี่เดี๋ยวท่านจะบอกว่านี่เห็นไหม เห็นรากเขาเขียวๆไหม เห็นไหมครับอันนี้มันคือมันหายแล้วนะครับนะฮะ อ่ะเบอร์สิบหกนะ นี่นะครับดูโขดโอ้ยใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ ผมกำให้ดูนะนี่ใหญ่แล้วมันอยู่ข้างล่างอีกนะเนี่ยผมไม่ได้เปิดเนี่ยไม่ได้เปิดรากให้ดูนะครับบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่นะครับ นะ หกร้อยบาทนะครับแฟนซีนะครับสีขาวกับสีแดงนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดนี่ โอ้เบอร์สิบเจ็ดนี่ดอกอย่างนี้นะ นะครับ นี่เบอร์สิบเจ็ดดอกขาวนะครับขาวอมชมพูร่องแดงแล้วครับ แล้วก็มาอุ้ย ตัวนี้มีสามสีนะครับ นี่มีมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆกับผีเสื้อราตรีนะครับแต่ไม่ใช่นะฮะแล้วก็มีแดงนะครับแดงตัวนี้นะครับแดงตัวนี้ไม่ใช่ Black Red นะแดงกำมะหยี่ตัวนี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับหกร้อยบาทนะครับ ผมนั่งยองๆได้ไหมอ่ะนั่งได้นะครับนี่ นะครับ หกร้อยบาทอุ้ยขอโทษนะครับหกร้อยบาทนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่หกร้อยบาทนะครับ ต้นสวยนะครับต้นสวยเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยท่านก็ไปเนี่ยถ้ามันลอยอย่างนี้ได้ถ้ามันลอยอย่างเงี้ยสามารถเอาออกได้นะครับเนี่ยถ้ามันลอยแล้วมันไม่ได้กิน ไม่ได้กินนั่นสามารถออกได้นะครับแล้วก็ให้เหลือไว้แค่ข้างล่างจากจากเนี้ยลงไปนะไม่ต้องเลาะนะครับ หกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับเบอร์สิบแปดนะครับ เบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปดนี่นี่นี่ออกกำมะหยี่เหมือนกันนะครับชมพูเนี่ยนะครับ ชมพูเนี่ยเหมือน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 จะมีคนขนยังไงไม่รู้อ่ะตัวนี้ไม่มีแฟนซีนะครับบอกก่อนไม่มีแฟนซีนะครับตัวนี้เป็นเดียวๆนะครับแต่ว่าโขดสวยนะนะครับ เบอร์สิบแปดนะครับนี่โขดสวยเด้อ หมุนให้ดูก่อนนี่ หกร้อยบาทเหมือนกันกระถางมันเท่ากันนะครับอืมผมขายราคานี้หมดเลย นะครับพอตั้งแล้วมันสับสนนะครับนี่ โขดสวยมากนะครับเบอร์นี้นะครับ นี่ ดอกนี่แบบนี้นะไอ้ฝั่งนั้นมันโดนฝนนะครับดอกแบบนี้นะนะครับ อืม นี่ ดอกนี้นะครับเบอร์สิบเก้านะครับ หกสิบเก้า ดอกก็แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับที่ดอกผ่านๆมาละมั้งนะดอกเหมือนกันนั่นแหละครับ นะเพียงแต่ตอนนี้มันบานขึ้นมาแล้วก็มันก็เจอฝนนะครับ กีบพับเหมือนกุหลาบเลยนะครับกุบดอกดอกตูมเป็นพุ่มเลยนะครับดอกตูมเต็มเลยที่ยังไม่บานนะครับแล้วก็มีม่วงอีกเออม่วงถือว่าเป็นของแถมเนาะม่วงเนี่ย <laughs> มีม่วงอีกกิ่งหนึ่งครับม่วงกิ่งหนึ่ง มีม่วงอีกกิ่งหนึ่งนะครับเอ่อตัวนี้ก็มีสองสีนะครับอืม สองสีนะครับเบอร์สิบเก้านะครับสองสีทรงสูงนะครับอู้ เวลาทรงสูงนี่แพ็คยากนะครับ เอ่อหกร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งปิดท้ายนะครับเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบ สีม่วงนะครับ สีม่วงใครอยากใครอยาก จะเอาไป ใครที่หาอยู่นะครับทำไมเหมือนกับไม่เมื่อยเนาะมันลุกขึ้นลุกนั่งนะครับมันเลยเมื่อยนะฮะ นี่นะครับ สีม่วงนะครับม่วงไต้หวันนะครับโขดก็ใหญ่นะครับนี่ไอ้พวกยุ่งเหยิงอย่างเงี้ยไม่ได้ตกแต่งท่านก็ตัดได้นะ ถ้าเอาไปแล้วตัดได้นะครับพวกอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับอันไหนสมควรตัดก็ตัดแต่ถ้าอยู่จากขอบดินลงไปอย่าไปตัดนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีรากกินอาหารเด้อนะครับ เบอร์สิบเบอร์ยี่สิบเบอร์สุดท้ายแล้วเด้อหกร้อยบาทนะครับสีม่วงตัวนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเด้อนะครับ เหลืองจันทราไม่รู้ใครทักมาวันนั้นนะครับเหลืองจันทราต้นนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทรงสูงนะครับเหลืองจันทรานะครับอันนี้ต้น กิ่งตอมันนะครับ อันนี้กิ่งตอมันผมได้ตัดแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อราไว้นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อราไว้นะครับมันยังไม่แห้งนะครับ อ่ะ เหลืองจันทรานะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับต้นไม้ก็ยังมีเหลืออีกเยอะอยู่นะครับมามาดูมาดูมาดู มาดูไอ้ชุดที่หนึ่งกันนะครับเป็นชุด พร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับอันนี้คือถือว่าโปรโมชั่นเด้อเพราะว่ามันมี มันมีแฟนซีด้วยนะครับเนี่ย แฟนซีด้วยหรือเปล่าผมก็น่าจะน่าจะเป็นแฟนซีด้วยแหละครับ ตัวนี้นะครับ นี่ต้นที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งนะครับมาต้นที่สองนี่เหลืองแดงนะครับนี่เหลืองแดงพุ่มสวยนะครับเพียงแต่ยังไม่ออกดอกก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับ นี่ต้นที่สองนะครับก็ ถ้าใครงบไม่ถึงก็จับหาเพื่อนมา หาเพื่อนมาซื้อด้วยกันเนี่ยนะครับค่าส่งมันจะได้ถูกนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับท่านก็ไปหารกันเอานะครับอืม นะฮะนี่นี่ นะฮะเออนี่อันนี้น่าจะเป็นสีออกแดงแล้วก็มันจะมีสองสีนะครับโอรสนะครับ นะ ชุดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งครับ มาชุดที่สองนะครับแล้วก็มีเหลืองอืม เหลืองตัวนี้นะ เออเหลืองตัวนี้นะนานๆมาทีนะ คล้ายๆกับอะไรนะ ฟักอะไรนะชื่ออะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะลักกี้เหรอนะลักกี้ของคุณอะไรนะสวน เอส เอส ดี สมัยก่อนนะใช่ดอกอย่างนี้ไหมผมก็จำไม่ได้นะ นะฮะแล้วก็มีชมพูนะครับชมพูตัวนี้โดนน้ำเด้อ นะมันโดนน้ำนะครับผมฝนตกแรงเมื่อคืนเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีแดงแดงใช่ไหม ก็น่าจะมีแดงอีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้นะ นะครับน่าจะมีสามสี มาต้นที่สองชุดที่สองนะครับ อ่าก็จะมีแดงแบ็คเลสแล้วก็จะมีนี่ อ่าชมพูออกโอรสอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยนะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับตัวเนี้ยนะฮะ อันนี้ก็นานๆมาทีเด้อนะครับใบเขาจะมีขนนะตัวนี้นะ เออ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ นี่ดอกตัวนี้ชมพูตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอะไรกัน โอ้ยตัวนี้อะไรเนาะ ตัวนี้แดงเบเล่นะครับคล้ายๆกับแดงเบเล่นั่นแหละครับเนี่ยเพราะว่ามันจะออกเนี่ย เห็นไหม นะนะครับอ่ะ ต้นที่สามชุดที่สองครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ โอเคนะครับก็โขดก็มันฝังอยู่ในดินบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยครับนะครับแฟนซีนะครับได้ไม่รู้กี่สีนะครับอืม นะฮะต้นที่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับใครพร้อมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับวันนี้ก็มีรีวิวประมาณนี้นะครับผม จากช่อง Bakh Thong channel ท่านอย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอ้ยทำไมวันนี้มันไม่เมื่อยจังสุดใจนอนดึก <laughs> นะครับเมื่อวานก็มีคนโทรมาถามเยอะเลยนะครับว่าวันนี้ลงรีวิวไหมไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับมาวันนี้ก็รีวิวฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนะครับ บรรยากาศก็ เหมือนกับฝนจะตกนะครับก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับสวัสดีครับผม